สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่โครงการชฎาภานคราของเรานะครับ ในวันนี้รอบเย็นนะฮะ ก็พาทุกท่านมาอัปเดตหน้างานนะครับ วันนี้นะงานของเรานะครับ ก็คือปูพื้นกระเบื้องต่อนะครับตอนนี้นะฮะห้องโถงของเราก็ปูพื้นกระเบื้องเกือบเสร็จแล้วนะครับ นี่ฮะห้องโถงของเรานะครับ แล้วก็ตอนนี้นะฮะเข้ามาสู่ที่ ประตูนะครับ ห้องนอนเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะฮะกระเบื้องนะครับ นะฮะกระเบื้องของ ห้องนอนนะครับ ก็ปูแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ไล่ปูกระเบื้องแล้ว นะครับใกล้เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ ก็จะปูที่ห้องครัวนะครับ ปูห้องครัวเสร็จนะฮะก็ปูที่ห้องนอนใหญ่นะครับ นะฮะก็จะน่าจะเสร็จนะครับ ไม่เสร็จก็เกือบเสร็จฮะตีให้อีกประมาณ2วันนะครับสำหรับ การปูกระเบื้องนะครับของเรานะฮะ นะครับ โอเคนะฮะงานวันนี้นะครับ ส่วนงานสีนะครับ ตอนนี้งานสี ก็ทาผ้าเขาเรียกว่าทา รองพื้นนะครับ ไว้ก่อนแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็รอกระเบื้องเสร็จนะครับ ถึงจะ เข้ามาเก็บสีนะครับ รอบเต็มอีกรอบหนึ่งนะครับ ส่วนงานประตูหน้าต่างนะครับ ประตูหน้าต่างตอนนี้ก็ช่างนะครับ ตัดอยู่ที่บ้านนะครับนะฮะก็รอเอามาใส่นะครับ นะฮะรอสีเสร็จนะครับ รอกระเบื้องเสร็จก็ช่างประตูหน้าต่างก็จะเอามาติดนะครับ นะฮะ ก็จะเอามาติดนะครับ งานเราส่วนงานไฟนะครับ เดี๋ยวฝ้าเสร็จนะครับ สีเสร็จปุ๊บงานไฟก็จะเข้ามาเก็บ งานไฟกันต่อนะครับ งานไฟนะครับ แล้วก็เหลืองาน อ๋อก็จะเหลืองานประตูหน้าต่างเนาะประตูหน้าต่างก็โอเคละเมื่อกี้นะครับ ทีนี้ก็จะเหลืองานภายนอกนะครับ งานภายนอกนะฮะเทพื้นภายนอกแล้วก็ลงรถนะครับ ก็ แล้วก็งานรั้วนะครับ นะฮะก็จะเสร็จแล้วนะครับสำหรับบ้านหลังที่1ของเรานะครับ นะฮะตอนนี้บ้านหลังที่2ของเรานะฮะต่อไปนะครับ จะขึ้นตัวเหล็กตัว C นะครับ ก็จะมุงหลังคานะครับ กันต่อนะครับ ไล่กันไปเลยยาวๆนะครับนะฮะ นะครับ หลังจากที่นะครับโอนหลังที่1เสร็จนะฮะเดี๋ยวเราจะขึ้น หลังที่3นะครับนะฮะแล้วก็หลังที่5หลังที่6หลังที่7หลังที่4ก็จะขึ้นไล่ๆไปเลยนะครับ ต่อไปจะขึ้นทีละ3นะครับ ขึ้นทีละ3หลังนะครับ พอหลังแรกเสร็จปุ๊บผมจะไล่ขึ้นทีละ3หลัง นะครับ พยายามนะครับ ก็คือเฟสนี้ผมจะให้จบภายใน ปีนะครับ อย่างมากก็คือปีครึ่งนะครับ ที่ผมตั้งเป้าไว้นะครับสำหรับเฟสนี้ นะครับ แล้วก็วันนี้นะฮะนะครับลูกค้าก็เข้ามา ดูบ้านนะครับ แล้วก็ จองนะครับจองนะฮะก็คือ เลือกแปลงแล้วว่าจะเอาแปลงไหนแล้วครับ ตอนนี้ก็ ผมก็เลยให้ลูกค้าเตรียมเอกสารมานะครับ เดี๋ยวผมจะไปเช็คนะครับเครดิตให้ว่า จะกู้ได้เท่าไหร่นะครับ นะฮะ นะครับ แล้วก็จะดันให้เต็มที่นะครับ ช่วยกันนะครับสำหรับคนที่อยากได้บ้านโครงการเรานะครับ นะฮะผมช่วยทุกเคสอยู่แล้วนะครับ ขอแค่คุณอยากได้บ้านเราจริงๆนะฮะนะครับ เพราะว่าผมสร้างบ้านที่คุณภาพนะครับ ผมก็อยากได้ลูกค้าที่ตั้งใจที่จะเอาบ้านจริง ๆ นะครับ เพราะว่าผมสร้างบ้าน ก็คือใช้วัสดุที่เป็นคุณภาพทุกอย่างอย่างเงี้ยครับ นะฮะฉะนั้นเจ้าของบ้านนะครับ ผมก็อยากให้ได้เจ้าของบ้าน ที่ต้องการบ้านจริง ๆ ไปอยู่จริง ๆ นะครับ ไม่ใช่เพื่อแอบแฝงทำอย่างอื่นนะฮะ นะครับ แต่ทุกอย่างก็ว่ากันไปครับนะฮะตามบทบาทนะฮะ ทุกอย่างนะครับ ผมช่วยเต็มที่นะครับสำหรับใครที่ต้องการเข้ามาดูโครงการเรานะครับ ก็เจอกันนะฮะ นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ โทรหาผมได้ก่อนนะครับ 0897151429 คุณโชนะครับนะฮะโทรมาได้เลยนะครับ นัดได้นะครับอย่าดูเข้าตัวไหน นะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับ ผมก็อยู่หน้างานอยู่แล้วนะครับนะฮะตลอดอยู่แล้ว นะครับ นะฮะโครงการเรานะครับ อยู่ใจกลางเมืองขอนแก่นห่างถนนเหล่านาดีเพียง 200 เมตรนะครับ ถนนเหล่านาดีนี้คือถนน 6 เลนนะครับ ทุกคน ห่างถนนเหล่าดี 600 เมตร เอ้ย สองประมาณ 200 เมตร ถนนเหล่านาดี 6 เลนนะครับ หน้าปากซอยมีเทสโก้โลตัสมี ศูนย์กระจายส่งสินค้า มีโรงแรม มีร้านอาหารทุกอย่างนะครับ ครบ ห่างสนามบินเพียง 8 นาที ห่างมข8 นาที ห่างมภาค 5 นาทีนะครับ ห่างเซ็นทรัลประมาณ 8 นาที เพราะว่าติดไฟแดงนะครับ 2 ไฟแดง นะครับ โอเคฮะสำหรับไลฟ์นี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่นะครับไลฟ์หน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ